ประดิษฐ์กระทงเรือสุพรรณหงส์ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานที่ตลาดปรานบุรี พบนางสุการดาเฟื่องสุวรรณผู้ประดิษฐ์กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติได้ผลิตจำหน่ายทุกๆปี หลายๆ คนเห็นแล้วชื่นชอบทั้งความสวยและความเป็นธรรมชาติ ซึ่งทำเป็นรูปเรือพระที่นั่ง โดยเน้นหลักคือลูกมะพร้าวที่นำมาผ่าแล้วนำมาประดิษฐ์ให้เหมือนเรือ พร้อมมีไม้พายอย่างสวยงาม นำใบตองมาทาสีต่างๆ พร้อมกันนี้ยังได้ทำเป็นรูปหงส์เพื่อความสวยงามตามรูปแบบต่างๆ เป็นงานฝีมือที่ทำออกมาเพียงกว่า 50 ใบเท่านั้น และได้นำมาออกวางที่หน้าบ้านซึ่งหลายๆ คนที่ผ่านไปมาเห็นต่างก็ชื่นชอบ โดยถึงแม้จะราคาที่ 60-200 บาท แต่ก็พบว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากชื่นชอบในงานฝีมือและสำหรับปีนี้มีการทำเพิ่มเติมจากเดิมคือ นำใบไม้แห้งที่มีความหนามาพับเหมือนใบตอง ส่วนฐานก็ใช้เปลือกมะพร้าวทำเป็นทรงกลม แล้วใส่เทียนไว้ตรงกลางเป็นรูปแบบของกระทงสายอีกด้วย
ก็จะเป็นพวกกระทงสายจากธรรมชาติทั้งสิ้นเลยเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเวลาโดนลมหรือว่าลมแรงเนี่ยมันจะไม่ดับนะ มันจะลอยเขาก็จะปล่อยเป็นตามสายไปตามกระแสน้ำจะสวยมากอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ราคาก็พอจับได้
อ่า ค่ะเดี๋ยวการตอบรับเป็นไง
โอ้เป็นไปได้ดีนะเพราะว่าธรรมชาติ
อืม
คนชอบ